อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ 11 โมงกว่าของเช้าวันอังคารที่5 กันยายน 66เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาชมกวางค่ะ อันนี้เห็นยังคะ อูดไฟบ่คะ มาชมกวาง บุ้ยเท่อีหลีค่ะ ภาพนี้ บุญนะพ่อพญาเพิ่นนั่งอยู่นี่ค่ะ เอมเต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ พ่อพญา ทางในคอกเพิ่น เฮ็ดขี้กวางบรรจุกระสอบเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยพากันมานั่งกินยืนกินอยู่นี่ค่ะ วันนี้ได้หญ้าไมยราบกับหญ้าธรรมชาติอื่นๆผสมกัน งามบ่คะพี่น้องคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้แน่ด้วยจ้า ต้องการยอดผู้ติดตามอีกเยอะๆเลยค่ะ งามบ่คะพี่น้องคะอุ้ยนะ คุณอินดีพอพัน นะ มีทางเลยค่ะเพิ่น ลูกกับเมียหลายค่ะ นะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจจะเลี้ยงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ ต้องการเยอะๆก็ได้น้อยๆก็มีนะคะ ราคาก็ตั้งแต่10,000 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมผสมนี่ ราคาจะอยู่ที่ 25,000 ราคานี้รับประกันซื้อลูกคืนนะคะบ่ต้องกังวลว่าออกลูกมาแล้วสิมีหม่องขายบ่ซึ่งจริงๆบ่ได้รับซื้อคืนยากดอกค่ะ เพราะว่า <laughs> คนถามซื้อหลายหลายค่ะนะคะ คนถามซื้อหลายค่ะนะคะ มีบริการจัดส่งถึงที่นะคะ กิโลละตามระยะทาง กิโลละ 25 บาทนะคะ สำหรับคำถามพี่น้องมีคำถามอย่างที่สงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ตอบได้ก็จะตอบ ตอบไม่ได้ก็จะหาคำตอบให้นะคะ แล้วก็ยินดีรับฟังคำแนะนำนะคะ แลกเปลี่ยนพูดคุยประสบการณ์ความคิดเห็นกันค่ะพี่น้องคะ อดัมฟาร์มก็เฮาก็เลี้ยงได้ปีกว่านะคะ เป็นฟาร์มน้องใหม่ใหญ่รุ่นค่ะพี่น้อง บ่ได้เคยว่าเจ้าของเก่งหรือ อีหยังกว่าหมู่เพิ่นนะคะเนาะยังต้องการคำแนะนำอีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ผู้ใดบ่สะดวกคอมเมนต์กะ ทางที่ดีในการซื้อขายนี่ก็อยากให้โทรมาคุยล่ะค่ะ พี่น้องจะดีกว่าพิมพ์กันไปพิมพ์กันมาไม่ได้คำตอบสักทีนะคะ โทรมาเลยค่ะที่อดัมฟาร์ม 0963956551 เดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปให้นะคะ 0963956551 นะคะ โทรมามันจะได้รายละเอียดค่ะพี่น้องคะ จังซั่นจังซี่จังซี่จังซั่น เตรียมคำถามแล้วก็โทรมาเลยค่ะ นะคะ เตรียมคำถามแล้วก็โทรมาได้นะคะ โทรมาได้ตลอดนะคะ ปิดยามเดียวตะยามค่ำค่ะ โทรศัพท์ก่อนนอนก็ปิดเครื่องไว้นะคะ เช้ามาก็เปิดคือเก่าเนาะค่ะ นะคะ พี่น้องค่ะ งามคักค่ะ แดดกำลังเป๊ะนะคะ จะเที่ยงแล้ว ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ แดดกำลังแบบจัดแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตพอส่ำนี้ก่อนเลยค่ะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ